สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาชงเครื่องดื่มเย็นกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะส่วนผสมแรกนะคะก็จะเป็นน้ำหวานเข้มข้นนะคะชอบรสชาติไหนนะคะเราก็เตรียมรสชาตินั้นนะคะเสร็จแล้วก็จะต้องมีสิ่งที่เอามาเจือจางน้ำหวานนะคะที่เรามีก็อาจจะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะหรืออาจจะเป็นโซดานะคะ หรือนะคะใช้นมสดนะคะนมรสจืดนะคะ ถ้าเราทำออกมาก็จะกลายเป็นนมเย็นหรือนมชมพูนั่นเองนะคะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการชงเครื่องดื่มเย็นอีกอันนึงก็คือน้ำแข็งนะคะ แล้วก็จะเป็นภาชนะที่จะเอาไว้ใส่เครื่องดื่มของเรานะคะก็คือแก้วนั่นเองนะคะสำหรับแก้วที่จะใส่เครื่องดื่มเย็นเนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายเลยนะคะอาจจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นแก้วเมลามีนแบบนี้นะคะก็สามารถเอามาชงเครื่องดื่มเย็นได้เช่นกันหรือจะเป็น แก้วนะคะใสๆแบบนี้ก็ได้แต่ต้องระวังนะคะเดี๋ยวตกแตกนะคะหรือจะเป็น แก้วกระเบื้องที่มี หูหูจับแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมช้อนคนด้วยนะคะเอาไว้ผสมระหว่างน้ำหวานแล้วก็ น้ำเปล่าหรือโซดาหรือนมนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการแล้วก็ขั้นตอนในการทำเลยนะคะ ชงเครื่องดื่มเย็นสูตรแรกนะคะอาจารย์จะใช้น้ำเปล่านะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะใช้เป็นแก้วพลาสติกแบบทิ้งได้นะคะเพราะว่าจะขีดนะคะให้นักเรียนเห็นว่าเราควรจะใส่น้ำหวานประมาณเท่าไหร่น้ำเปล่าประมาณเท่าไหร่นะคะสำหรับแก้วนะคะให้เราเนี่ยแบ่งด้วยสายตานะคะออกเป็น แปดส่วนด้วยกันนะคะแบ่งแบบ ง่ายๆเลยนะคะอย่างถ้าขีดนี้แบ่งออกเป็นอย่างนี้ก็คือสองส่วนด้วยกันใช่ไหมคะแบ่งอีกทีนึงค่ะ แบบนี้จะเป็นสี่ส่วนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่แต่เราต้องการแปดค่ะ ก็แบ่งตรงนี้อีก อ่ะเห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดส่วนด้วยกันนะคะซึ่งแปดส่วนนี้เราจะเทน้ำหวานลงไปหนึ่งส่วนก่อนนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบทานหวานอาจจะไม่ต้องถึงขีดแรกก็ได้นะคะอาจจะ น้อยน้อยลงนิดนึงก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเทน้ำหวานกันนะคะ เวลาเทน้ำหวานก็ต้องระมัดระวังอย่าให้น้ำหวานหกเลอะเทอะนะคะ เมื่อเทน้ำหวานได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วนะคะ อันนี้อาจารย์ใส่ประมาณเกือบถึงหนึ่งขีดนะคะ เพราะอาจารย์ไม่ชอบหวานมากอ่ะ แล้วเราก็จะเทน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปประมาณครึ่งแก้วนะคะ หรือสี่ เอ่อ อีกสามส่วนนั่นเองนะคะ ที่เราไม่เทจนเต็มเพราะว่าเราจะเหลือพื้นที่เอาไว้สำหรับใส่ น้ำแข็งด้วยนะคะอ่ะ อันนี้ก็ใส่ไปรวมกับ น้ำหวานที่เราใส่ไปเนี่ยให้ได้ประมาณครึ่งแก้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนคน คนให้น้ำหวานและน้ำเปล่านะคะ เข้ากัน เสร็จแล้วถ้าเราทำทานเองเนี่ยเราสามารถใช้ช้อนคนเนี่ยชิมได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราชงให้คนอื่นทานนะคะ แล้วเราอยาก ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ ก็ตักใส่ช้อนชิมนะคะ แล้วก็ลองชิมดู ถ้าชิมแล้วนะคะ รสชาติมันหวานเกินไปก็ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ แต่ถ้ามันจืดเกินไปก็ให้เราเติมน้ำหวานนะคะ เพิ่มลงไปนิดนึง แต่อย่าลืมเผื่อรสชาติที่เราจะใส่น้ำแข็งลงไปแล้วน้ำแข็งจะละลายเพิ่มนะคะ อ่ะ อันนี้เนี่ยได้รสชาติที่อาจารย์พอใจแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำแข็งค่ะนักเรียน ก็ใส่น้ำแข็งลงไปให้ เกือบเต็มแก้วนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ น้ำแดงของเราก็เสร็จแล้วค่ะ รอสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำแข็งมันละลายทำให้น้ำหวานของเราเนี่ยเย็นนิดนึงนะคะ ก็จะดื่มแล้วก็เย็นชื่นใจแล้วค่ะ สำหรับสูตรต่อมานะคะ จะเป็นน้ำแดงโซดานะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้อาจารย์จะใช้แก้วกระเบื้องนะคะ แบ่งด้วยสายตาออกเป็นแปดส่วนเหมือนเดิมเลยค่ะ เทน้ำหวานนะคะ ลงไปประมาณหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ใส่โซดาลงไปให้ประมาณครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปคล้ายกันกับน้ำเปล่าเลยค่ะ เพียงแต่อันนี้เนี่ยนะคะ พอเราเปลี่ยนมาใช้น้ำโซดาเนี่ย เวลาที่เรากินเนี่ย มันก็จะมีรสชาติที่แบบซ่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เทน้ำหวานใส่ลงไปนะคะ สำหรับรสชาตินะคะ ถ้ามันเข้มเกินไปเนี่ยนะคะ มันจะแก้ปัญหาได้ยากกว่า รสชาติจืดนะคะ เพราะว่าถ้ามันเข้มเกินไปเราต้องเติมน้ำลงไปอีกเยอะๆเนี่ย บางทีแก้วล้นนะคะ เพราะฉะนั้นใส่น้ำหวานแต่น้อยก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ใส่โซดาลงไป ใช้ช้อนคนค่ะ แล้วชิมรสชาตินะคะ ใช้ช้อนแบ่งนะคะ ถ้านี้รู้สึกหวานเกินไปก็ให้ใส่ โซดาเพิ่มเข้าไปนะคะ ได้รสชาติที่ถูกใจแล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำแดงโซดานะคะ สำหรับสูตรสุดท้ายนะคะ ก็คือนมเย็นนะคะ หรือว่านมชมพูนั่นเองนะคะ อันนี้อาจารย์ก็จะใช้แก้วใสเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนจะได้เห็นชัดๆนะคะ ก็จริงๆมันเหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนก็คือใส่น้ำหวานไปประมาณหนึ่งส่วนแปดนะคะ ของแก้วนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่ได้ชอบความหวานนะคะ แค่ต้องการสีของมันเฉยๆเนี่ย อาจจะใส่แบบเล็กน้อยก็พอนะคะ เพื่อให้ นมของเราเนี่ยมีสีนะคะ ใส่น้ำแดงลงไปนะคะ ใส่น้ำหวานลงไป เสร็จแล้วนะคะ ใส่นมจืดนะคะ ควรใช้นมจืดนะคะ ไม่ควรใช้นมหวานแล้วนะ เพราะว่า น้ำหวานเราก็หวานอยู่แล้วนะคะ ใส่ไปประมาณครึ่งแก้วเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้นมสีสวยงามเลยนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ใช้ช้อนคนค่ะ ถ้านมของเราเนี่ยเย็นอยู่แล้วนะคะ เราอาจจะทานแบบไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลยก็ได้นะคะ หรือเพิ่มความสดชื่นด้วยการเติมน้ำแข็งลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นมเย็นของเรา